สาม สอง หนึ่ง ไป ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเบิร์ดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายดีไหม สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมทำงานทางด้าน อนิเมชันและ Visual Effects อยู่ที่แคนาดา เมืองมอนทรีออลครับผม สำหรับรายละเอียดและผลงานที่ผมเคยทำ เพื่อนๆสามารถคลิกดูได้ที่ลิงก์ที่ขึ้นมาบนหน้าจอ หรือถ้าเกิดไม่ขึ้นเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ด้านล่างของวิดีโอนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนงานอีกแล้วครับ และสิ่งที่ผมจะต้องทำทุกครั้งเวลาเปลี่ยนงาน ไม่ว่าจะเป็นที่ไทยหรือต่างประเทศ นั่นก็คือการ set up และตั้งค่ามายาใหม่ครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะถือโอกาสแชร์ทิปส่วนตัวครับ ในการตั้งค่ามายา เป็นการตั้งค่าง่ายๆครับ แต่ว่ามันทำให้การทำงานของผมเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยทีเดียว แต่ทิปที่ผมจะแชร์ในวันนี้มันไม่ฟรีนะครับ ต้องมีค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายเป็นหนึ่งไลค์และการ subscribe ครับ ผมรู้นะครับว่ามันแพงมาก แต่ผมรับรองว่ามันคุ้มค่ากับทิปที่ผมจะแชร์วันนี้แน่นอนครับผม และที่สำคัญมันจะช่วย channel นี้ได้มากเลยทีเดียวครับ เอาละครับ เรามาเปิดมายากันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ สิ่งแรกที่ผมจะตั้งค่าเสมอเวลาเปิดมายาขึ้นมาใหม่ คือ option ในการ save ครับผม ให้เราไปที่ File Save Scene Option ข้างใต้ General Options นะครับ ให้เราเปิด incremental save ไว้ เปิด Limit incremental saves แล้วก็ Number of increments ตั้งไว้ที่ ห้า ครับผม ที่เราตั้งค่าแบบนี้หมายความว่ายังไง เวลาเราเปิด incremental save ไว้เนี่ยครับ ทุกๆ ครั้งที่เรากด save ใน Maya Maya ก็จะ backup scene ของเราไว้ แต่ถ้าเกิดเราให้ Maya backup scene ของเราไปเรื่อยๆนะครับ นอกจากมันจะกินเนื้อที่ในดิสเยอะแล้ว มันก็จะทำให้ไฟล์ของเรารกด้วย เพราะฉะนั้นผมเลยเปิด limit incremental saves ไว้ด้วยครับ เพื่อที่จะจำกัดจำนวนซีนที่ Maya จะ backup ไว้เวลาเรา save ในกรณีนี้ผมจำกัดจำนวนไว้ที่ ห้า ซีนครับ ออปชันนี้ช่วยผมไว้หลายโอกาสเลยครับ บางทีที่เรากด save มันอาจจะไปตรงกับจังหวะที่ pipeline server หรือ local disk มีปัญหาพอดี ทำให้ซีนมายาที่เราเซฟไว้พัง แล้วไม่สามารถเปิดขึ้นมาใหม่ได้ แต่ผมก็อุ่นใจเสมอครับ เพราะอย่างน้อยผมก็รู้ว่าผมมี backup ซีนมายาไว้ ห้า เซฟเสมอ แถมผมก็มี backup พวก Dynamic Settings ไว้ด้วยครับ เผื่อว่าเราต้องการกลับไปที่ Dynamic เมื่อ สองถึงสาม เซฟที่แล้วผมก็สามารถกลับไปได้ ต่อไปให้เราไปที่ Preference ครับผม ให้ไปที่ Windows Setting Preference Preference ให้เราไปที่ Undo ครับผม ให้เราเปิด Undo ไว้แล้วก็ Queue เป็น Infinite ครับ นี่หมายความว่าเราสามารถ Undo ได้เรื่อยๆเลยครับ บางทีเราสามารถ Undo ได้ถึงตอนที่เราเปิดซีนเลยทีเดียว หลังจากนั้นให้ไปที่ Animation ครับ อันนี้จะเป็นของ ซี เอฟ เอ็กซ์ มากกว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆทำแผนกอื่น ควรปรึกษาพี่ๆในแผนกก่อนนะครับ Evaluation Mode ให้ตั้งเป็น ดี จี ครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ถ้าผมตั้ง Evaluation Mode เป็น Parallel ไว้ ผมจะเจอปัญหาตามมาในการทำงาน ซี เอฟ เอ็กซ์ เยอะเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นเวลาซิมผ้าซิมผมแล้วใส่ลม แล้วลมไม่ทำงาน หรือเวลา playblast แล้ว Cache ดูหลุดๆ หรือบางที Curve ผมหายไปเลย มากกว่าครึ่ง Parallel Mode เป็นตัวการทั้งนั้นเลยครับ ต่อไปให้เราไปที่ Script Editor ครับ ให้เราไปที่ Windows General Editor แล้วก็ Script Editor ครับ ให้เราไปที่ History แล้วก็ Show Stack Trace ครับ ถ้าเพื่อนๆเขียนสคริปต์เป็นประจำ อันนี้สำคัญมากเลยทีเดียวครับ ถ้าเรารันสคริปต์แล้วเกิด error ถ้าเราเปิด stack trace ไว้ มันจะบอกว่า error เกิดที่ไหน บรรทัดที่เท่าไหร่ และ error เป็นประเภทไหน เป็นประโยชน์มากครับ เวลาเราเขียนสคริปต์เป็นร้อย เป็นพันบรรทัด เพราะฉะนั้นเปิดทิ้งไว้เลยก็ดีครับ อ่าไหนๆเราก็เปิด script editor แล้ว เดี๋ยวผมจะแชร์ทิปเล็กๆน้อยๆในการใช้ script editor หน่อยละกันครับ เวลาที่เราเขียนสคริปต์แล้วเราอยากจะรู้ว่าสิ่งที่เราทำในมายาเนี่ยมันใช้คำสั่งอะไรบ้าง ผมจะไปที่ history แล้วก็ echo all commands ครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเราทำอะไรต่างๆในมายาปั๊บ มันก็จะขึ้นมาใน script editor อย่างเช่นถ้าเกิดผมไปที่ create แล้วก็ไปที่ polygon แล้วก็สร้าง sphere ขึ้นมาอันหนึ่ง เห็นไหมครับ มันจะขึ้นคำสั่งพวกนี้ขึ้นมา แล้วก็บรรทัดนี้แหละครับ เป็นคำสั่งที่ใช้ในการสร้าง sphere ขึ้นมา แล้วผมก็จะเอาสคริปต์ตรงนี้ครับไปดัดแปลงแล้วก็เปลี่ยนเป็น Python ทีหลัง แต่ผมจะไม่เปิด echo all commands ทิ้งไว้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว history ใน script editor มันจะรกมากเลยทีเดียว แล้วเวลาที่เราต้องการจะ debug script ของเราเนี่ยครับ ถ้าเราเห็นว่า history ของ script editor ของเราเนี่ยครับมันค่อนข้างจะรก เราก็สามารถไปที่ edit แล้วก็ clear history ได้ครับ คราวนี้เวลาเรา debug script อะไรของเราเนี่ย มันก็จะดูง่ายขึ้นแล้วครับ ถ้าเกิดมี error อะไรขึ้นมา โอเคครับ ทิปสุดท้ายของวันนี้จะเป็นทิปในการตั้งค่า playblast นะครับผม เอาจริงๆ สตูดิโอส่วนใหญ่ก็คงมีเครื่องมือในการจัดการ playblast อยู่แล้วละครับ เราเลยไม่ต้องกังวลในส่วนนี้ ส่วนมากผมจะตั้งค่าพวกนี้ในมายาของคอมพิวเตอร์ส่วนตัวมากกว่าครับ แต่ก็ถือว่าเป็นทิปโบนัสแล้วกันนะครับ ให้เราคลิกขวาที่ Timeline แล้วก็ไปที่ playblast Option ครับ โอเคครับ ใน playblast Option ให้เราเปิด Render Off Screen ไว้ Format เปลี่ยนเป็น Image Encoding เปลี่ยนเป็น Maya Display Size from Render Settings Scale เปลี่ยนเป็น หนึ่ง แล้วถ้าเกิดเราต้องการจะ save เป็น image sequence นี่ก็ให้เปิด save to file ไว้ครับ แล้วก็เลือก path ที่เราต้องการ render off screen นะครับ ผมเปิดเผื่อไว้เฉยๆนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปัจจุบันมันใช้ทำอะไร เมื่อก่อนสมัยที่ผมใช้มายา สองพันเก้า โอ้ นานแล้วเหมือนกันนะครับเนี่ย ถ้าเราไม่เปิด render off screen ไว้เนี่ย ตอนเรา playblast แล้วเราเปลี่ยนหน้าจอไปที่ Windows อื่น playblast ของเราก็จะมี Windows อื่นติดมาด้วยครับ ก็เลยต้องเปิด render off screen ทิ้งไว้ด้วยเพื่อแก้ปัญหาตรงส่วนนี้ แต่เท่าที่ผมลอง test ดูคร่าวๆเนี่ยครับ เหมือนใน Maya เวอร์ชันหลังๆ จะไม่มีปัญหาในส่วนนี้แล้วครับผม ถ้าเพื่อนๆรู้ว่าออปชันนี้ตอนนี้ทำอะไร บอกผมทางคอมเมนต์ด้านล่างหน่อยก็ดีครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน นอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมตั้ง format เป็น image แล้วก็ encoding เป็น Maya เพราะผมไม่อยากให้กินเนื้อที่ในดิสมากเกินไปครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการเอา image sequence ไปทำอย่างอื่นต่อ encoding ก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นะครับ เช่น TIFF หรือว่า พี เอ็น จี เป็นต้น display size ก็ให้ตาม render setting ครับ scale ก็ให้เป็น หนึ่ง จะได้ size ที่ถูกต้อง และถ้าเกิดต้องการ save playblast เป็น image sequence เพื่อไปทำอย่างอื่นต่อ ก็ให้เปิด save to file ไว้ด้วยครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆมีทิปในการตั้งค่ามายายังไง ผมขอชวนให้เพื่อนๆแชร์ทางด้านใต้วิดีโอนะครับ ส่วนตัวผมอยากรู้ด้วย และที่สำคัญผมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอีกหลายคนแน่นอนครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำติชม เรื่องที่อยากให้ผมสอนหรือว่าเรื่องที่อยากให้ผมพูดถึง เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ทางด้านใต้วิดีโอนี้ได้เช่นกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ